6 เดือนผ่านไปกับ Oppo Reno14 Pro เครื่องนี้ เขาว่ากันว่านี่คือมือถือเรือกลางที่ดีที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา และอีกไม่นานเกินรอ Reno15 Series กำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับ หลายคนรอติดตามกันว่า Reno15 Pro เนี่ย เมื่ออัปเกรดจากตัวที่แล้วมันจะน่าสนใจขนาดไหน คลิปนี้จะมาหาคำตอบไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ ผมกันชุมพรุษแล้วก็สวัสดีจากบางแสนชลบุรีครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายคอนเทนต์กันที่นี่เพราะว่าเรามาเที่ยวพักผ่อนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ครับ แต่ถ้าว่าเรามาเที่ยวอย่างเดียวไม่พอเราต้องมาทำงานครับ ใช่ครับ เรามาถ่ายคอนเทนต์ recap ความสำเร็จ Oppo Reno14 Pro หลังจากที่ผมถือใช้มาร่วม 6 เดือนเต็มๆครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ซื้อครับ แต่ว่าคุณแม่ผมซื้อมาแล้วก็ให้ผมมาซื้อใช้เต็มๆต่อๆเลย ก็คือพูดง่ายๆว่าจากตอน Reno 11 เนี่ยความรู้สึกผมคือผมไม่ค่อยชอบจอโค้งเท่าไหร่ แต่พอมาเป็นรุ่นนี้ปุ๊บผมบอกเลยครับว่านี่คือหนึ่งในรุ่นที่ดีที่สุดของปีที่ผ่านมา สาเหตุที่บอกว่าเป็นดีที่สุดก็เป็นเพราะว่าการอัปเกรดหลายอย่างจากตอน Reno 11 ถือว่ามันน่าสนใจมาก และในขณะเดียวกัน ด้วยความเป็นมือถือเรือกลางในคราบเรือธงเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าอยากจะเล่ากันอีกสักครั้งหนึ่งในวันที่อัปเดตเป็น Color OS 6 แล้ว ซึ่งก็เหมือนกับตอน Oppo Find X9 Series ที่ได้ Color OS 6 จากตัวของการอัปเดตทางโรงงาน แต่อันนี้คือ ไม่ต้องอัปเดตจากทางโรงงานครับ Oppo ปล่อยมาปุ๊บกดอัปเดตเลย มาพร้อมกับ Android 16 และณวันนี้หลังจากที่ผมใช้งานตัวเวอร์ชันใหม่มาร่วมๆ 3 สัปดาห์เต็มๆก็ถึงเวลาที่เราจะมา recap ภาพรวมทุกอย่างกันนะครับ ว่าเมื่อการปรับปรุงบางอย่างที่มันดียิ่งขึ้นแล้วเนี่ย มันจะลื่นไหลขนาดไหน มันจะดีงามขนาดไหน ฟีเจอร์ AI ใหม่ๆที่ใส่เข้ามาเนี่ยมันจะ work หรือเปล่า วันนี้เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันรวมไปถึงเราจะมาเจาะลึก Reno 15 Series กันโดยเฉพาะตัว Pro ที่หลายคนถามหากันนะครับว่าอัปเกรดแล้ว work ไหมแล้ว Reno 15 Pro Max เนี่ย จะไปทับลายกับ Find X9 หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันครับ แต่ยังไงก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Chomgundam Channel ด้วยครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ เรามา recap spec Oppo Reno14 Pro กันอีกครั้งหนึ่ง หน้าจอมาพร้อมกับหน้าจอแบนราบขนาด 6.83 นิ้ว ภายในหน้าจอ OLED ความละเอียด 1.5K refresh rate 120 Hz รองรับ HDR10 Plus ลำโพงคู่สเตอริโอ boost เสียงได้สูงสุด 300% ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 84504 นาโนเมตร Speed Clock สูงสุดอยู่ที่ 3.35 GHz มาพร้อมกับ Storage สูงสุด 512 GB เป็นแบบ UFS 3.1 RAM 12 GB มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ AI ที่ช่วยจัดการตัวเครื่องระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม แบตเตอรี่ 6,200 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไร้สายแบบมีสาย 80 วัตต์ SuperVOOC และแบบไร้สาย AirVOOC 50 วัตต์ กล้องหลังและกล้องหน้าให้มาความละเอียดเท่ากันครับ 50 ล้านพิกเซล โดยชุดกล้องหลังให้มาถึง 3 เลนส์ด้วยกันคือเลนส์หลัก OmniVision OV 50e มีกันสั่น OIS และ PDAF เลนส์ Ultra Wide OmniVision OV 50D มีระบบ Auto Focus มุมกว้างสุด 116 องศา เลนส์ Periscope Samsung J5 ซูม Optical 3.5x และซูมไกลสุด 120 เท่า ชุดกล้องหลังตรงนี้รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมได้ครบทุกระยะเลนส์ ส่วนกล้องหน้าใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกับเลนส์ Periscope Samsung JN5 ที่รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมและมี Auto Focus ช่วยให้การถ่ายภาพนิ่งและการถ่ายวิดีโอนั้นเต็มเปี่ยมความคมชัดและเข้าโฟกัสได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม มาพร้อมกับ Android 16 ที่ครอบทับด้วย Color OS 6 ฟีเจอร์ AI ใส่เข้ามาเพียบแบบจัดหนักจัดเต็ม กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP69 เรื่องแรกที่เราจะมา recap กันก็คือเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับ จริงๆจะบอกก่อนว่าถ้าเรามากางสเปคภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่ได้หน้าจอขนาด 6.83 นิ้ว เป็นจอ OLED 1.5K refresh rate 120 Hz ได้ ค่าความสว่างสูงสุดถึง 1,300 nit ได้ HDR10 Plus ได้ลำโพงคู่สเตอริโอ boost เสียง 300%เนี่ยถือได้ว่าเป็นสเปคที่เหมาะกับการรับชมคอนเทนต์ได้เป็นอย่างดี สายคอนเทนต์อย่างผมผมว่าแฮปปี้แหละกับการที่ได้จอแบนราบที่ไม่ต้องมาพะว้าพะวงกับจอโค้ง ซึ่งถ้านับจาก gen ก่อนๆที่เป็น Reno 11 12 หรือ 13 Series เนี่ยโดยเฉพาะตระกูลที่เป็นตัว Pro เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Reno 11 Pro Reno 12 Pro Reno 13 Pro เนี่ยมักจะได้จอโค้งอยู่เสมอ แต่พอเป็น Reno 14 Pro เนี่ยผมว่าโอเคเลยแหละ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆต้องยอมรับว่ารอบนี้ Oppo ทำการบ้านมาดีแบบน่าตกใจ สิ่งนี้แหละเรารู้สึกว่า Oppo เนี่ยคิดถูกแล้วครับกับการมาใช้จอแบนราบ จะไปใช้จอโค้งเหมือนกับแบรนด์อื่นทำไมในเมื่อวันนี้มือถือแบรนด์จีน เลือกที่จะใช้จอแบนราบตามรอยแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ S ของฝั่งเกาหลีนะครับ เมื่อไม่ตามกระแสกลับมาใช้ความเป็นมินิมอลเป็นแบบจอแบนราบเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าใช้แล้วมันดีขึ้นจริงๆ อย่างต่อมาคืองานกล้องครับ พออัปเดตเป็น Color OS 6 ปุ๊บ มันก็ลื่นไหลขึ้น แล้วก็มีลูกเล่นใหม่ๆ อะไรใหม่ๆใส่เข้ามาเพียบ โดยเฉพาะในเรื่องของการซูมไกลที่ทำได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งอันนี้ถือว่าชื่นชมที่ Oppo แก้จุดบกพร่องให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมจำได้ว่าตอนที่แบบใช้มาใหม่ๆเนี่ย ตอนซูมไกลถือว่าทำได้ดีนะ แต่พออัปเดตมาใหม่ปุ๊บเฮ้ยทำได้ดีขึ้น มันก็แล้วแต่เครื่องที่มาใช้นั่นแหละ เพราะว่าเครื่องที่มาใช้ของแต่ละคนเนี่ย จะมีปัญหาที่ไม่เหมือนกัน แต่ของผมเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาเลย จะมีปัญหาอย่างเดียวคือ เวลาที่แบบใช้นานๆแล้วรู้สึกแบบเครื่องร้อน อันนี้เข้าใจได้ตามสไตล์ของมือถือทุกๆรุ่นเนี่ยให้แบตมาเยอะก็จริงแต่ว่าถ้าเป็นในช่วงของแบบใช้งานหนักๆแบบช่วงแบบอากาศร้อนๆเนี่ยแน่นอนครับ เครื่องมันก็ร้อนง่ายคือมันทำให้เครื่องอุ่นนั่นแหละ แต่พอแบบปิดนู่นนี่นั่นปุ๊บเอ้ยเครื่องมันก็เย็นขึ้น มันก็แล้วแต่สภาพอากาศของที่เราใช้กันด้วยนะครับ อย่างต่อมานะคือเรื่องของแบตเตอรี่เมื่อกี้เราพูดไปถึงเรื่องของงานกล้องที่เราไปคาบเกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิใช่ไหมถ้าในเรื่องของแบตเตอรี่กับตัวชิปเซ็ต Dimensity 8450 เนี่ยถือได้ว่าเป็นชิปเซ็ตที่จัดว่าน่าสนใจมากๆ ซึ่งชิปเซ็ตตัวนี้ถามว่ามันเหมาะกับการเล่นเกมไหม มันก็เหมาะครับ แต่ผมเลือกที่จะใช้งานทั่วไปเพราะว่าตัวนี้มันเหมาะกับการตัดงานคอนเทนต์โดยเฉพาะ CapCut ที่ทำให้เสร็จไวขึ้น จากเดิมเนี่ยตัว Reno 11 ที่ผมใช้เนี่ยเวลาตัด CapCut เสร็จทีเนี่ยค่อนข้างนาน แต่อันนี้คือไม่นานแล้วครับรวมถึงการดู YouTube ก็ไม่ได้กระตุกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เรื่องของ ตัวแบตเตอรี่กับตัวชิปเซ็ตเนี่ยด้วยความสัมพันธ์กันนะทำให้การใช้งานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่อนข้างแบตอึดมากขึ้นจากเมื่อก่อน แบตเตอรี่ 6,200 มิลลิแอมป์นี่ถือเป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงสุดในบรรดามือถือยุคนี้ ซึ่งถ้าจะเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยรุ่นเรือธงเข้าไป 7,500 มิลลิแอมป์ก็ Oppo Find X9 Pro ครับ แต่สำหรับตัวนี้ 6,200 ถือว่าแบตอึดขึ้นพอสมควร แล้วก็ใช้ได้นานขึ้นกว่าเดิมทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจได้เลย ทุกครั้งที่หลังจากที่ผมชาร์จแบต 1 รอบ ต่อ 1 ครั้งของการชาร์จเนี่ยที่เป็น แบตเต็ม 100% เนี่ย ผมจะออกไปถือใช้งานอย่างน้อยในการที่จะสามารถทำให้แบตเตอรี่ยืนระยะอยู่ยาวจนถึงตอนเย็นๆตอนค่ำกลับมาชาร์จแบตเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะเหลือแบบน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้เนี่ย ไม่ต่ำกว่า 30% บางครั้งมีต่ำกว่า 30% บ้างนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้งานหนักหน่วงเปิด 5G เปิด Wi-Fi บ้างสลับกันไป แต่ไม่ได้เปิดต่อเนื่องนะครับ เข้าใจได้เลยว่าที่เปิดต่อเนื่องบางทีคือเวลาเราชอบเช็คข่าวอัปเดตดูว่าเอ้ยวันนี้เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าถามเรื่องของการใช้งานทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นการใช้งานทั่วไปหรือการใช้งานหนักๆเนี่ย ผมยกความดีงามของ Oppo ตรงที่ว่าแบตอึดขึ้นกว่าเดิม และทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องของการจัดการความร้อนนั้นด้วยความที่เขามีระบบระบายความร้อนตัวใหม่ในการที่จะระบายความร้อนใน Reno 14 Pro เนี่ย ทำได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ส่วน Color OS 6 ด้วยความที่ให้ฟีเจอร์ใหม่ๆใส่เข้ามา ซึ่งจุดนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเฮ้ย ดีเหลือเกิน การอัปเดต Color OS 6 รอบนี้หลายคนถามว่าเอ้ยมันจะมีปัญหาเหมือนกับตอน แบรนด์อื่นไหมที่แบบอัปเดตแล้วมันเจอบั๊กตัวนี้ไม่เจอบั๊กเลยครับ ใช้งานลื่นไหลขึ้น ฟีเจอร์ใหม่ๆที่ใส่เข้ามาก็ดีขึ้นโดยเฉพาะ AI Portrait Go ที่ปรับในเรื่องของ แสงตอนที่เราถ่ายมันรู้สึกมืดๆใช่ไหมให้ AI เข้ามาช่วย ประมวลผลออกมาปุ๊บดีว่ะดีขึ้นจริงๆ แล้วเราก็สามารถปรับแสงให้มันลดลงหรือเพิ่มขึ้น แล้วแต่อารมณ์ของเราว่าอยากได้โทนแบบไหน ซึ่งอันนี้ถือได้ว่าเรื่องของการมี แฟลชแสงแบบ AI ใส่เข้ามาช่วยเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อให้มีไฟแฟลช3ตัวใส่เข้ามาแต่บางทีมุมที่เราถ่ายอาจจะมืดไป การมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาถือได้ว่ายกระดับการถ่ายภาพให้ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องโหลดแอปให้ไปแต่งภาพเสียเวลาหรือเสียตังที่เราไปซื้อแพ็กเกจนู่นนี่นั่น Oppo อัปเดตให้มาฟรีเลย รวมถึงเรื่องของการตัดต่องานวิดีโอ ยกฟีเจอร์เด็ดจาก CapCut มาใส่รุ่นนี้ด้วย ด้านการแปลภาษานั้นผมลองเอาไปเล่นดูทั้งในเรื่องของ AI Voice Script หรือแม้กระทั่ง AI Translator เนี่ยทำได้ดีมากเลย ด้วยความที่งาน AI ของ Oppo รอบนี้สามารถแปลภาษาได้แบบตรงเป๊ะ 100% ซึ่งจุดนี้ถือได้ว่าทำได้ดีเลย รวมไปถึงเรื่องของการใช้งานในส่วนอื่นๆเนี่ยการมี AI เข้ามาช่วยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก โดยเฉพาะ AI MySpace ที่สามารถ จดตารางหรือบันทึกช่วงเหตุการณ์สำคัญได้เราว่า เอ้ย วันนี้เกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถบันทึกไว้ แล้วก็พอถึงวันที่กำหนดเราก็สามารถเตือนความจำได้เลยว่า เราไปบันทึกตอนไหนจะได้แบบ ทบทวนความจำว่าเราบันทึกส่วนนี้ไว้นะ จะได้แบบจดจำสิ่งเหล่านี้ไว้ ซึ่งการมีฟีเจอร์ MySpace นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย โดยเฉพาะคนที่ชอบในเรื่องของการจด การจำวันสำคัญต่างๆ หรือแม้กระทั่งบันทึกในเรื่องของปฏิทินว่าวันนี้ทำอะไร หรือเวลาเราแคปอะไรแล้วเจอแล้วแบบเฮ้ยมันถูกใจเราก็สามารถเซฟได้ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือตัว Reno 14 Pro เนี่ย มันจะไม่มีปุ่ม Short Button เหมือนกับตัว Find X9 Pro หรือ Find X9 นะครับ สุดท้ายท้ายสุดเราจะมาพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่ากันบ้าง ราคาค่าตัวณวันนี้ของ Reno 14 Pro เนี่ย จาก 24,999 บาทณวันนี้เหลือประมาณไม่ถึง 20,000 บาท อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของราคาในช่วงนี้ที่โชคดีที่ว่า Reno 14 Series ปีที่ผ่านมาเนี่ย เปิดตัวในช่วงที่ราคาแรมกับ ตัว storage เนี่ย ที่เป็นต้นทุนของ 2 สิ่งนั้นเนี่ย มันยังไม่ได้สูงขึ้น แต่ปีหลังจากนี้ก็คือปีหน้าเนี่ย ต้นทุนเหล่านี้แพงขึ้นแน่นอน ดังนั้นโชคดีแค่ไหนครับที่ Oppo เลือกเปิดราคานี้แล้วแบบไม่ได้แบบแรงเกินไป ซึ่งถือได้ว่าตอบโจทย์ผู้ใช้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งในตระกูล Reno 14 Series อย่าง Reno 14F Reno 14 แล้วก็ Reno 14 Pro เนี่ยณวันนี้ถ้าที่ดูเช็คของทางออนไลน์ แล้วก็ทางหน้าช็อปเนี่ยหน้าช็อปเนี่ยของยังเหลือเยอะพอสมควร ถ้าเป็นทางออนไลน์นั้น ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ของหมดแล้ว ดังนั้นใครจะตามหาไปซื้อ Reno 14 Series โดยเฉพาะตัว Reno 14 Pro เนี่ย แนะนำซื้อหน้าช็อปเถอะครับ ซื้อหน้าช็อปเนี่ยมักจะมีในเรื่องของซื้อหน้าช็อปเนี่ยมักจะมีในเรื่องของการมีผ่อนหน้าร้านนั่นก็คือ SG Finance Plus หรือ UFund นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเน้นในเรื่องของการผ่อนแบบ เดือนละ100ต่อเดือนก็ 24 เดือนก็ รวมๆกันก็เกือบ20,000 ซึ่งอันเนี้ยสำหรับผมผมมองว่ามันดีแหละ แต่ว่าอย่าลืมเช็คเครดิตบูโรด้วย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ เพราะว่าถ้าจะผ่อนมือถือเครื่องใหม่ อย่าลืมเช็คเครดิตบูโรก่อนซื้อด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง เพราะว่าผมเจอเคสหลายคนที่ ผ่อนแล้วแหละ แต่ไม่ผ่านครับ ทีนี้มาพูดถึง Reno 15 Series กันดีกว่าครับ หลายคนคงทราบไปแล้วนะครับว่า Reno 15 Series นั้นก็มีการเปิดตัวในส่วนของสเปคจริงกันไปแล้ว แต่ถ้าเป็นสเปค global เนี่ยก็ตามคาดครับมาทั้ง Reno 15F Reno 15 ปกติ Reno 15 Pro และ Reno 15 Pro Max ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยไม่มาแล้วสุดท้าย มาจริงๆครับ ก็หมายความว่าทั้ง 4 รุ่นนี้เตรียมจะเปิดตัวเป็น Spec Global ในช่วงต้นปี และคาดการณ์ว่า Reno 15 เนี่ย มีการเปิดตัวในเรื่องของสเปคกันไปแล้ว นั่นคือการได้ชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 4 ในขณะที่ตัวอื่นๆเนี่ยคาดการณ์ว่าอาจจะได้ใช้สเปคตัวเดียวกับเวอร์ชันจีนโดยเฉพาะ Reno 15 Pro และ Reno 15 Pro Max ซึ่งไอตัว Reno 15 Pro Max เนี่ยผมสงสัยขึ้นมาเลยนะครับว่ามาทำไม และถามว่าจะไปทับอะไรกับ Find X9 ไหม ผมบอกเลยครับว่า มันก็ทับลายแหละ แต่ว่าอาจจะต้องดูเรื่องของภาพรวมด้วยนะครับว่าการมีตัว Pro Max เข้ามาเนี่ย work หรือไม่ work คุณผู้ชมลองตัดสินใจดูนะครับ เพราะว่ารอบนี้ Oppo Reno 15 Series เนี่ยถือว่าเปิดตัวมาสุดจริงในเรื่องของงานกล้องที่ให้ถึงความละเอียด2ล้านพิกเซลในเลนส์หลักสำหรับกล้องหลัง ส่วนกล้องหน้าก็ยังคงให้มา 50 ล้านพิกเซล ยกเว้นตัว Reno 15F ที่ได้ 50 ล้านพิกเซล เหมือนกับรุ่นพี่เลย นอกจากนี้ในเรื่องของชิปเซ็ตเรื่องของอะไรต่างๆนานา ตอนนี้อย่างที่เรารู้กัน Reno 15 เนี่ยได้ 7 Gen 4 ที่เป็นของ Snapdragon แต่ตัวอื่นคาดการณ์ว่าจะได้ 8450 ของ MediaTek Dimensity นอกจากนี้ในเรื่องของราคาที่หลายคนถามว่า ต้นทุนแพงขนาดนี้ในส่วนที่เป็น RAM กับ Storage เนี่ยแล้ว Reno 15 Series เนี่ยจะได้รับผลกระทบไหม อันเนี้ยก็ต้องติดตามกัน ส่วนงานดีไซน์นั้นหายห่วงได้เลยเพราะว่ารอบนี้สวยกว่าตอน Reno 14 Pro เอ้ย ส่วนในเรื่องของงานดีไซน์หลายคนถามว่าดีกว่า Reno 14 Series ไหมคำตอบคือผมก็ยังชอบ Reno 14 Series อยู่โดยเฉพาะลายหางปลากัดที่ถือเป็น signature ของเขานะครับ ก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าในส่วนของ Reno 15 Series ที่ณตอนนี้สำหรับผมที่ตามข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัวรุ่นนี้เนี่ย ข้อมูลที่เป็น Spec Global มันยังชัดเจนไม่สุด เพราะว่าเปิดตัวแค่ Reno 15 และรู้แค่ว่าได้ Snapdragon 7 Gen 4 ส่วนสเปคก็เหมือนกับตอน Reno 14 ของปีที่แล้วเลย ส่วนรายละเอียดต่างๆทั้งหมดทั้งมวลทั้ง 4 รุ่นเนี้ย รอติดตามกันได้ เดี๋ยวเร็วนี้ก็น่าจะทราบกันนะครับว่า Reno 15 Series นั้น จะทำให้เราว้าวขนาดไหน แต่ส่วนตัวผมก็ยังคงเป็น Oppo Reno 14 Pro ที่ยังคงใช้แล้วดีเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่า 6 เดือนผ่านไปก็ยังเหมือนเดิม ถ้านับไปอีก 6 เดือนพอครบปีหนึ่งก็ยังดีเหมือนเดิม เพราะว่ามันคือตัวจบของผมแล้วครับ